กราบสบายดีและกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าอยู่ทาง ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มมื้อนี้เฮาสิ มาล้างรถพี่น้อง มีแต่ขี่กับขี่ป้ารถมีคันเดียวนี่กว่าขี่บุกบืนลีโลพี่น้องเอ้ย ขี่ตมเต็มเลยพี่น้องช่วงฝนตกหว่างเดือนสามนี่ฝนแห้ง ขี้ตมก็เต็มเบิดแถวกงมันนี่พอน้องแก้มบุ๋มมาขี่ตลอดพี่น้องเอ้ย ของมีรถคันเดียวนี่เนาะขี่ไปขี่มาผัวขี่เมียขี่ ก็บ่ได้ค่อยล้างพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาล้างโอ้ยเสือมันก็สิคุเบิดเลย ฮะ ของแม่นบ่ว่าขี่ไปแล้วดังอีดอีดอีดอืม พอน้องแก้มบุ๋มนี่โอ้ <coughs> ขี่บ่ได้ล้างเด้อพี่น้องเอ้ย หักแตกหมุนไปแล้วหล่นเนาะ นี่คอคางมันนี่หมุนไปเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาล้างรถพี่น้องมื้อนี้ ตูดไปอีกจักน้อยก่อนโอ้ อือหือ อุ้ยอุ้ยนี่ อุ้ย อุ้ย เว้พี่น้องเอ้ย พอน้องแก้มบุ๋มขี่บ่ได้ล้างบ่ได้หยังเลยพี่น้องมึงดูนี่ ขี้ฝุ่นก็เต็มอยู่กับแตกบ่เลยรถแม่น้องแก้มบุ๋มนี่ มีรถคันเดียวก็หมุนบ่แล้ว จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ลูกสาวแห่งว่าเอ้ยลูกกิกิแห่งน้ำไหลอยู่เนาะ เขาก็สิมาล้างพี่น้อง รถบ่ล้างขี่บ่ได้ม่วนเด้อ นี่พี่น้องเนาะ รถบ่ล้างขี่บ่ม่วนเห็นว่า เพราะว่ามีแต่ขี่กับขี่นะพี่น้องบ่เคยบ่ได้ล้าง มานี่ก็สองสามเดือนแล้ว กว่าและสองสามเดือนแล้วพี่น้องสี่ห้าเดือนแล้วบ่เนี่ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มสิล้างรถก่อนยามมื้อเช้าพี่น้อง เราต้องแล่นล้างยามนี้พี่น้องยามเช้าเนาะ เพราะว่าบ่มีเวลา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง อืม แม่น้องแก้มบุ๋มใส่บนทางขางก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมืดมันมัวแล้ว เอาเสียน้ำเปล่าไปก่อน เจ้าลังหัวกับเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังกะเพราเห็ดพี่น้องเพราะว่าอาการของหยามน้องแก้มบุ๋มเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนอีกแล้วพี่น้องหิวนอนโอ้ย แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็มานอนนำหากับมือกับลูกกิกิเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งตอนเพิ่นมา มากับลูกสาว มากับเมื่อวังเสาร์นี่แหละ ข้าวโพดกับพวกขึ้นตรงเนาะ ล้างรถเหมือนกันเด้อพี่น้อง ตอนเช้าๆเลยมัน บ่ล้างยามมื้อเช้านั่นแหละเนาะมันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า รถคันเดียวนี่เนาะขี่ไปขี่มานี่ เสือมันก็คุ้ยเบิด ขี่บ่ม่วนแล้ว ล้างถึงสิเก่าก็ล้างให้มันงามเนาะพี่น้องเนาะให้สีมันบ่ตกก็พอ บ่ให้มันมีขี้ตมโอบ ล้างพอสีมันบ่ตก ป้ายมันก็สิหลุดออกเลย จักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สิหลุดเลย ขี่ไปกระดังกระเริ่มกระเริ่ม จักเฮาสิหาหยังหยัดเขา เอาออกอีกตรงข้างหลัง บ่ได้แล้วง่ายเลยพี่น้องเอ้ยขี้ต้มทางหน้ายังเต็มมาละอยู่ พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากเลยเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มต่อไปนี่เด้อพี่น้อง สบายดี ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อตำสายตำครัวเว้าหยังกะ